สวัสดีค่ะแต่ตก SABUYWEDDING ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Avani Prize Riverside นะคะ แล้วก็ Anantara Riverside ค่ะบริเวณที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศสบายๆที่อยู่ริมน้ำนะคะ อยากพูดถึง Anantara Riverside ก่อนค่ะ เพราะว่าเป็น Oasis ที่อยู่ริมน้ำนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นรีสอร์ทใจกลางเมืองค่ะ ที่ relax กว่านะคะ ส่วน Avani Prize Riverside เนี่ยก็เป็นสไตล์ modern luxury ค่ะ ของ Anantara Riverside เนี่ยเขาแบ่งโซนจัดงานได้ออกเป็น 2 โซนหลักนะคะ โซนแรกที่เป็นส่วน outdoor ของ Anantara Riverside นะคะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ Trader Vic's ค่ะ สามารถจัดงานที่เป็นในโซนของ garden นะคะ ทั้งงานหมั้น งานไทย พิธีไทยนะคะ พิธีจีน แล้วก็งานพิธีคริสต์ได้ที่บริเวณนี้เลยค่ะ อยู่ติดริมน้ำเลย โซนริมน้ำอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเรียกว่าแกรนด์ศาลาค่ะ สามารถจัดงานเลี้ยงได้ถึงแขกถึง 200 ท่านเลยทีเดียวค่ะ ส่วน indoor ของโรงแรม Anantara Riverside นะคะ คือห้องเจ้าพระยาบอลรูมค่ะ สามารถจุแขกค็อกเทลได้สูงสุดถึง 500 ท่านเลยทีเดียวค่ะ สำหรับโรงแรม Avani Prize Riverside นะคะ ห้อง ballroom ค่ะ มี ceiling ที่สูงมากเลยค่ะ สูงถึง 11 เมตรนะคะ แล้วก็ห้องจุแขกได้ 1,200 คนค่ะ นอกจากห้องจัดเลี้ยงที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ บริเวณ foyer ก็ใหญ่ไม่แพ้กันค่ะทำให้สามารถตกแต่งนะคะ ได้ตามที่บ่าวสาวต้องการเลยค่ะ ความพิเศษของ foyer นี้นะคะ นอกจากมีขนาดใหญ่แล้วเนี่ยยังสามารถเดินเปิดออกไปที่บริเวณระเบียงนะคะ ซึ่งเห็นวิวแม่น้ำแบบพาโนรามาได้เลยค่ะ สำหรับคู่บ่าวสาวนะคะ ที่อยากได้สถานที่จัดเลี้ยงที่มีบรรยากาศหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงสไตล์ modern luxury ขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าอยากได้บรรยากาศสบายๆ ที่อยู่ริมน้ำสไตล์ garden แบบนี้ก็เชิญได้ค่ะ ที่โรงแรม Avani Prize Riverside แล้วก็ Anantara Riverside ค่ะ